ซีซั่นนี้พังบอกเลย พัง พังแล้วเกมซีซั่นนี้พังสวัสดีทุกคนด้วยนะ อันนี้ Fortnite Season เจ็ด มาแล้วทุกคน อันนี้คือจะมาเป็น React นะ ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลย ไม่ได้แบบมีข้อมูลอะไรเกี่ยวอันนี้คือจะมาแบบมาจะมา React ให้ดูเฮ้ย spoil spoil เมื่อเมื่อกี้เห็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่งแต่โอ้โดน spoil เลย ถ้าถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะจะเห็นว่าเฮ้ยไปหนึ่งด่วน เอ้าทำไมกล้วยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย default หุยอะไรอ่ะ โอ้โห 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 เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยนแน่ๆเอเลี่ยน แน่ๆนัก
While the island is certainly no stranger to strange phenomena, never before have we seen anything quite like this.
ข่าว รู้ รู้เลยไม่ไม่เมื่อกี้ใครรู้ป่ะ คนเมื่อกี้ เฮ้ยขนลุก <laughs> ใหญ่กว่า map คิดดูดิ Rick and Morty อ่ะ ยานใหญ่กว่า map ทุกคน ฮัลโหล ไปแล้วเมืองนี้ โอ้โหไอเมือง เมือง loot กาก Invasion เอ้ย เอาไอ้ไอ้นี่ไอ้ The The Visitor ที่มันติดอยู่ในลูกแก้วอะตกลงมาแล้ว ไอ้ที่มันติดอยู่ในลูกแก้วหอคอยที่ดูดขึ้นมาเมื่อกี้ Battle Pass Battle Pass Battle Pass
All right, listen up. We don't have much time. We now stand at the brink of war. With an enemy we do not understand. We face impossible odds.
อุ้ย <laughs> skin อะไรเนี่ย
And invaders within our ranks.
หุย เฮ้ยเจ๋ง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 อันอันอันนี้เท่อันนี้เท่
But we have something they don't. A reason to fight.
เฮ้ยปืนใหม่ปืนใหม่อะ
Whether you've always been here or you're a visitor from another star,
เฮ้ย อะไรเนี่ย ซุปเห็น ปะซุปเปอร์แมน เออเฟี้ยวเฟี้ยว
this island is ours. And if it's war they want, we'll give it to 'em.
เฮ้ยเอเลี่ยนเหรอฮะ มีเอเลี่ยนด้วยทุกคนจังหวะนี้ Battle Pass Battle Pass Battle Pass เอ้ยนี่มันนี่มัน Battle Pass อะไรอ่ะทำไมแบบทรงแปลกๆ โอ้ยน่ารักเอ้ยชอบชอบนี้ชอบกระเป๋านี้ เอ้ย skin เท่อะ ชอบชอบชอบมันแบบคือคือมันแปลกๆอ่ะแบบหน้าแบบมึนๆหน่อยนะเออใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ glider กระเป๋าเอ้ยเอ้ยใช้ได้ อันนี้ ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวย เออสเปรย์เอ้ยแต่สเปรย์ใช้ได้นะสเปรย์ถือว่าโอเค ถ้ามันถ้ามันมันเป็นเพจอ่ะมันมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเดิมแล้วร้อยร้อยชิ้นแล้วเหรอเออเออมันมันมันน่าจะร้อยชิ้นเท่าเดิมแต่แบบอยู่ในแบบเขาเรียกอะไรในหมวดหมวดหมู่เดียวกัน อ่ามีตัวนี้ ธรรมดาธรรมดา skin ธรรมดา มีเพลง ใช้ได้ใช้ได้หน้าต่อไปเออก็ก็สไตล์เออเป็นสไตล์ เฮ้ยสวยอันนี้สวยอันนี้สวย กระต่ายเฮ้ยเท่เท่อันนี้อันนี้อันอันอันนี้ใช้ได้มันกระต่ายหน้าเหมือนเอเลี่ยน <laughs> มี glider เอ้ยสวยสวย glider glider นี่เท่เนี่ย glider นี่เท่ วีบัตรบากระเป๋าเออใช้ได้ใช้ได้ โอเค เพลงธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันถือปั๊มปั๊มจะกลับเอ้ยเหลือมันมีปั๊มทองแล้วเออมันมีปั๊มทองแล้วมึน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 ไม่มีอะไร <laughs> อุ้ยเท่เท่นี่อันนี้เท่นี่เท่ เท่จริงเท่จริง โห โอเคเมื่อเมื่อเมื่อกี้ทำปากทำเร็ว มีดใช้ได้สวยสวย อันนี้ อันนี้คือสไตล์เออสไตล์ตัวเมื่อกี้ เอเลี่ยน ไม่ค่อยตัวอื่นอื่นเหมือนไม่ค่อยเท่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อันนี้เหรอ เออทรงเอ้ยมันเท่นะทรงทรงมันแบบทรงแบบแบบดูบึกบึกเลยแต่รู้สึกว่าแบบ Battle Pass ยิ่งสังเกตว่า Battle Pass ยิ่งยิ่งซีซั่นยิ่งยิ่งแบบไปเรื่อยๆ Battle Pass จะมันจะยิ่งไม่ค่อยสวย ทำไมก็ไม่รู้ นี่มี Rick and Morty Rick อีกถ้าซื้อ Battle Pass ต้องรอหกสิบห้าวันกว่าไอ้นี่มันจะมาเนี่ย <laughs> แบบเฮ้ยปืนใหม่เหรอปืนใหม่ ปืนใหม่ทุกคนปืนใหม่ เหมือนเป็น grenade grenade launcher อันนี้ shotgun หรือ snipe อะ snipe มั้งอันนี้อันนี้ snipe ส่วนนี้ก็ เหมือนไอ้นั่นอะปืนจอห์นวิกอะเหมือนเหมือนเหมือนปืนจอห์นวิก โอเคโอเคซีซีซั่นนี้ เฉยเฉย Battle Pass เฉยเฉย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย The f- ฮะ อะไรก่อน โอ้มันเป็นยานเหรอ ซีซั่นนี้พัง บอกเลย พัง พังแล้ว เกมซีซั่นนี้พัง พังแล้วเกมนี้ ไม่รู้นะว่ายานเลือดแค่ไหนแต่เกมนี้พังแล้ว ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆก็จะมาโชว์ให้ดู ถ้าได้ลงก็เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู แต่ว่าคือบอกเลยเกมนี้พังแล้ว สวัสดีครับ